เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีนะคะคุยทูตแอฟริกาค่ะเห็นพ้องร่วมมือส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้น นายเจฟฟรีย์ ควินตัน มิเชล ดอยต์นะคะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่ออำลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวต้อนรับและขอบคุณเอกอัครราชทูตที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับแอฟริกาใต้มีความใกล้ชิดและก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมโดยหวังว่าทั้งสองประเทศจะเพิ่มพูนความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศค่ะโดยเอกอัครราชทูตนะคะขอบคุณรัฐบาลไทยที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการทำงานมาโดยตลอดพร้อมทั้งยินดีกับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศตลอดจนเห็นพ้องว่าทั้งสองฝ่ายควรเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกันให้มากขึ้นทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรรวมถึงสาธารณสุขนอกจากนี้นะคะได้ชื่นชมประเทศไทยที่ดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะขอบคุณรัฐบาลแอฟริกาใต้ที่อำนวยความสะดวกส่งชาวไทยเดินทางกลับประเทศในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยืนยันประเทศไทยพร้อมแลกเปลี่ยนความร่วมมือกับแอฟริกาใต้เพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะในโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้นักลงทุนจากแอฟริกาใต้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาในรายละเอียดร่วมกันเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อนุสรณ์มองนะคะตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ไม่ใช่ทางออกของประเทศหากนายกรัฐมนตรีไม่ลาออกปัญหาก็ยากที่จะแก้ไขค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะกล่าวถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเตรียมเชิญพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ร่วมหาทางออกประเทศในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะว่าถือเป็นความพยายามในการแสวงหาทางออกให้กับประเทศการที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศไม่เข้าร่วมกับคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นเข้าใจได้ค่ะเพราะไม่มีกรอบการทำงานที่ชัดเจนไม่มีอะไรยืนยันว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการซื้อเวลาประกอบกับในหลายสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะรัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาประชาชนยังไม่เห็นความจริงใจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการแก้ปัญหาวิกฤตประเทศในครั้งนี้ค่ะแม้จะเป็นความพยายามของนายชวนนะคะแต่ถ้าหากพลเอกประยุทธ์ไม่เอาด้วยก็ไปต่อลำบากค่ะโดยเฉพาะการเชิญพลเอกสุรยุทธ์แม้จะเชิญในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีแต่กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลสืบทอดอำนาจที่ไม่อยากให้นายชวนแก้ปัญหาได้สำเร็จอาจพยายามชี้ว่าไม่ควรนำประธานองคมนตรีมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะ ทั้งนี้นะคะคณะกรรมการชุดใดก็ตามที่จะเสนอตัวแก้ปัญหาต้องมองความสำคัญของปัญหาให้ออกตราบใดที่พลเอกประยุทธ์และเครือข่ายไม่ลาออกปัญหาจะถูกทับไว้ยากที่ใครจะเข้ามาแก้ไขได้ค่ะ ปิดท้ายที่ปตท.และบางจากนะคะประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิด สามสิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดห้า นะคะขยับ สิบห้า สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิด สามสิบ สตางค์ยกเว้น อี แปดห้า ขยับ สิบห้า สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยจะส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นดังนี้ดีเซลนะคะอยู่ที่ลิตรละ สิบแปดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ดีเซล บี เจ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ค่ะดีเซล บี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สิบแปดบาทหกสิบสี่ สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทแปด สตางค์ค่ะ อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สิบเจ็ดบาทหกสิบเก้า สตางค์และเบนซินเฉพาะปตท.นะคะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะทั้งนี้ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.